สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
และนี่ค่ะ ขับออกมาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะคะ จากปั๊มน้ำมัน เราก็เจอสิ่งมหัศจรรย์นี้ค่ะ สวยมาก ที่นี่นะคะเรียกว่า Bell Rock Pathway นะคะ ก็สามารถที่จะ hike ได้นะคะ เดินเล่นถ่ายรูปเนาะ แล้วก็น่าจะเดินได้ไกลเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจประมาณหนึ่งกิโลป่ะ ฮาซานเขากำลังถามคนอยู่นะว่าจะต้องจ่ายเงินค่าที่จอดรถหรือเปล่านะคะ ตัวพวก mountain พวกเนี้ยนะคะ ที่เราเห็นเขาจะเรียกว่า Red Rock นะ เพราะว่ามันมีสีอย่างที่เราเห็นนะคะ เป็นสีออกส้มอิฐนะ แล้วก็จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่า Bell Rock แล้วก็สามารถที่จะแบบเที่ยวได้รอบเลยนะคะ แล้วก็ภูเขาอันนี้นะคะ เขาตั้งชื่อว่า Bell Rock มีความสูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมตรนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่า Courthouse นะคะ ซึ่งจะมีความสูงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเมตรนะคะ แล้วที่เขาเขียนข้อมูลเอาไว้นะคะ ก็คือว่าที่เราเห็นภูเขาอะที่มันเป็นสีเอ่อแดงแบบนี้นะคะ สีเหมือนสีสนิมเนาะ แบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้มันจะมีเอ่อเป็นทะเลนะ เขาเรียกว่าเอ่อ tropical oasis นะคะ ก็คือมีน้ำทะเลนะคะ ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วตัวภูเขาพวกนี้มันมีพวกธาตุเหล็กนะคะ อยู่เยอะ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันกัดนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยาทำให้ตัวเอ่อธาตุเหล็กที่อยู่ในภูเขาอ่ะ มันเป็นสนิม คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ที่เขาเรียกถ้าแปลนะ ก็คล้ายๆกับมันเป็นสนิม แล้วมันก็เลยออกเป็นสีส้มๆ เหมือนสีสนิมแบบนี้นะคะ ก็เออ make sense นะ เข้าใจได้นะคะ เอ่อ เทรลนี้นะคะ ใช้เวลาเดิน สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็เดินไม่ยาก เดินง่ายๆนะคะ ตอนนี้อากาศดีแล้ว ตอนที่เราออกมาใหม่ๆ ร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้อากาศแบบว่าเริ่มเย็นขึ้นค่ะ ที่นี่กลาง คืนจะเย็น
Imagine you live right there.
จะเย็น อะไรนะ
I mean, imagine you just live right there. Like, look at all those houses.
เนี่ยฮาซานบอกนึกภาพนะว่าถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะ Amazing แค่ไหน สวยมาก ซื้อเลย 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 ข้อดีของที่อเมริกานะ เขามีกฎนะคะ แล้วก็ทุกคนควรจะต้องทำตามนะ ก็คือว่าเวลาเราเอาอะไรเข้ามาที่มันเป็นขยะก็ต้องเก็บคลีนให้หมดนะคะ แล้วก็ช่วยกันรักษาเนาะ บ้านเราเหมือนกันนะ เมืองไทยนะคะ ถ้ามัน เอ่อ มีคนที่เขาคอยรักษาความสะอาดให้กับส่วนรวมแบบนี้ก็ดีนะ ปลูกฝังให้เป็นนิสัยนะคะ นี่เขาก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าจุดไหนนะที่มันเดินง่ายเดินยากนะคะ ถ้าสังเกตดีเห็นไหม สีเขียวเนาะก็คือ beginner นะคะ แล้วก็สีฟ้าก็คือค่อนข้างจะเริ่มยากขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็นสีดำก็คือต้องมีความแบบ tough ขึ้นมาหน่อยนะ เป็น advanced นะคะ อาจจะเป็นแบบ เอ่อ ต้องปีนป่ายอะไรอย่างนี้นะ เราเอาเลือกแบบง่ายๆแล้วกัน ไปแบบง่ายๆเร็วๆนะคะ สบายๆ ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบว่าได้ยินเสียงอันหอบ ติดไมโครโฟนอยู่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวภูเขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นชั้นๆนะคะ เป็นคลื่นๆนะคะ ที่แอนบอกไปนะคะ ก็คือว่ามันเกิดจากที่ว่าน้ำทะเลนะคะ มันขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะคะ มันต้องใช้เวลาเป็นหลายหมื่นปี ล้านปีหรือเปล่า เพื่อที่จะให้มันสร้างเป็นแบบชั้นหินแบบนี้นะคะ Amazing <laughs> Amazing มากๆเลย สวยมาก เพื่อนๆดูวิว อลังการมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีที่แบบนี้อยู่ จริงนะคะ เห็นที่นี่อ่ะข้อดีคือว่ามันไม่ลื่นนะคะ เราใส่รองเท้าให้มันแบบเกาะๆอ่ะ มันเดินง่ายนะคะ และนี่คือวิวค่ะ ดูวิวค่ะ สวยมาก ดีใจที่ได้พาทุกคนมาเห็นที่นี่นะคะ แอนนะเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน plan นะ Sedona นะคะ แล้วก็จริงๆเราจะไปจากฟีนิกซ์เนาะแล้วก็ข้ามไปแฟลกสตาฟเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะไปที่แกรนด์แคนยอน แต่พอแอน search ระหว่างทางอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูว่ามันมีที่ไหนที่ว่าน่าสนใจบ้าง ก็เห็นระหว่างกลางเนี่ยมันมี Sedona นะคะ ซึ่งดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้มานะคะ ดีใจที่เราแวะมาแล้วก็มีโอกาสให้เพื่อนๆนะ ได้เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ
Blue dude, blue moon.
เอาละค่ะทุกคน แอนก็จะลาทุกคนไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้นะ แล้วก็ชอบ Sedona เหมือนแอนนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Cooking Nomad ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Save you.
Who's gonna make you not blue? Not blue. Blue too. Bad blue.